สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ยังอยู่บน โซฮู Entertainment ค่ะ มาที่อัปเดตหน่อยนะคะ ข้อถกเถียงเรื่องภาษี แล้วก็ปัญหาของคุณจีจิงวี่นะคะ รวมถึงการเตรียมตัวร่วมงานเทนเซ็นของเธอค่ะ เธอนั้นก็ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ หน้าตาเด็กมากๆเลยค่ะ ตัวเล็กแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ ก็ตั้งแต่เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานี้นะคะ ก็ทางสื่อป่ามีเดียเองก็เปิดเผยข้อมูล โอ้ยต่อสาธารณชนนะคะ ขึ้นไปบนโลกออนไลน์ เรียกได้ว่า เรียกได้ว่ามาประชันหน้ากันกับทางด้านของจีจิงวี่เลยนะคะ แล้วก็เปิดเผยข้อมูลรายได้ของจีจิงวี่ แล้วก็ความคิดเห็นของสาธารณชนก็ปั่นป่วนไปเลยค่ะ ดาราสาวผู้โด่งดังอย่างรวดเร็วนะคะ ด้วยฉายาว่าความงามพันปีเนี่ยกำลังเผชิญกับคำถามมากมายเลยนะคะผู้คนนะคะไม่เพียงแต่ถกเถียงกันว่ารายได้ของเธอนั้นถือว่าสูงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ยังมีการตั้งคำถามว่าทำไมเธอนั้นถึงได้รับการปฏิบัติเช่นนี้ค่ะ บทสรุปนะคะ เขาบอกว่าการปะทะกันระหว่างตัวเลขแล้วก็ทักษะการแสดงค่ะ สะท้อนให้เห็นอย่างลึกซึ้งในวงการบันเทิงจีน ข้อถกเถียงเนี้ยก็ไม่ใช่แค่ข่าวซุบซิบในวงการบันเทิงอีกต่อไปนะคะ แต่ว่าเป็นหน้าต่างที่เผยให้เห็นถึงระบบนิเวศของอุตสาหกรรมบันเทิง เมื่อรายได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านหยวนมาควบคู่กับสไตล์การแสดงที่ไร้ชีวิตชีวา เมื่อการอุปถัมภ์จากบริษัทเกี่ยวพันกับการกล่าวหา เรื่องการประสบความสำเร็จโดยไม่สมควรได้รับ สาธารณชนนั้นควรพิจารณาไม่เพียงแต่ประเด็นด้านภาษีของศิลปินคนนั้นๆเท่านั้น แต่ว่ายังควรพิจารณาด้วยว่าควรมีการปรับโครงสร้างกฎเกณฑ์ การให้ความสำคัญกับจำนวนผู้ชมในวงการบันเทิงทั้งหมดหรือไม่ เมื่อสาธารณชนนะคะใช้คำว่าประสบความสำเร็จโดยไม่สมควรได้รับ ในการตัดสินศิลปินแล้วเนี่ยเบื้องหลังคำสี่คำนี้ คือความคาดหวังพื้นฐานของผู้ชม ที่ว่าความสามารถควรสอดคล้องกับรายได้ และการตัดสินขั้นสุดท้ายขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ชมคำตอบสุดท้ายของคำถามนี้อาจอยู่ที่คะแนนโหวตจากรีโมทคอนโทรลของผู้ชมแต่ละคนนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ที่เป็นประเด็นอยู่บนโลกออนไลน์แล้วกันค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคงได้ข่าวข่าวอะไร เพราะเขาก็เปิดหน้าสู้กันแล้วนะคะ บริษัทต้นสังกัดเองก็สู้เช่นเดียวกันค่ะ จิวจิงวี่เองก็พยายามจะสู้นะคะ ไม่รู้ว่าจะยังไงถ้าเกิดเนาะ ถ้าเกิดใน worst case นะคะ เคสที่แย่ที่สุดสำหรับจูจิงวี่ก็คือลายเซ็นนั้นเนี่ย ถ้ามันเป็นท่านะ ถ้าหาก ถ้าหากเป็นลายเซ็นของเธอจริงนะคะ แล้วทางซือปาพิสูจน์ได้ นั่นก็หมายความว่าจีจิงวี่เองจะต้องอยู่ภายใต้สัญญานี้นะคะ ไปจนถึงปี สองพั พันสามสิบสาม ถือว่ายาวนานมาก แล้วก็ถ้าเพื่อนๆได้ฟังข่าวเนาะไฮไลท์บันเทิงที่ผ่านมาเพื่อนๆจะรู้ว่าแบรนด์ต่างๆ แล้วก็โปรเจกต์งานนะคะ ที่ติดต่อกับคุณจูจิงอี้ตอนนี้นั้นเขาชะงักกันหมดแล้วนะคะ เพราะว่าก็ต้องรอผลประกาศออกมาก่อนว่าตกลงแล้วจูจิงอี้นั้นเป็นอิสระนะคะ จริงหรือเปล่าหรือว่ายังอยู่ภายใต้ซือป่าไม่อย่างนั้นเนี่ยคนที่ติดต่องานโดยตรงนะคะ กับทางจูจิงอี้เองก็จะมีความผิดด้วย เพราะว่าลิขสิทธิ์เนาะภาพหน้าแล้วก็อะไรที่เป็นวิดีโอของคุณ จีจิงอี้นั้นเป็นลิขสิทธิ์ของเอ่อของบริษัทเนาะบริษัทต้นสังกัดนะคะ ถ้าในกรณีที่ถ้าในกรณีที่นะคะ ที่แบบยังอยู่ใต้สัญญาภายใต้สัญญาอยู่นะคะ ทีนี้คุณจีจิงอี้เองนะคะ เนื่องจากว่าเธอได้ผลโหวตเนาะของผู้หญิงอ่ะเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะของงานไอ้ Tencent Video ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เพราะฉะนั้นตอนนี้เธอก็เตรียมตัวที่จะเดินพรมแดงแล้วนะคะ เธอนั้นปรากฏตัวนะเพื่อนๆที่สนามบินเซี่ยงไฮ้ค่ะ ซึ่งแฟนๆของเธอที่จีนก็รักมากเลยนะคะ ก็มาต้อนรับกันอย่างเรียกได้ว่าเบียดเสียดกัน <laughs> เบียดเสียดกันมาเลยนะคะ ก็ทำให้คุณจีจิงวี่ก็รู้สึกแบบเออตื้นตันใจด้วยนะคะ ต้อนรับเธอแบบระดับท็อปๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ความตื่นเต้นนี้ก็แน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณจีจิงวี่เองนะคะ ตามข่าวคือเธอไม่ได้ร่วมงานร่วมงาน Tencent Star Award เนี่ยมา เก้า ปีแล้วนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เธอได้มาเดินพรมแดงด้วยอะไรด้วย ก็คงจะมีความรู้สึกที่แบบ อืม เต็มที่เช่นเดียวกันนะคะถ้าถามถึงลุคของคุณจีจิงวี่ที่ไปในงานอื่นๆเนาะอย่างงานพรมแดงเนี่ยเธอก็ได้รับคำชื่นชมเยอะนะ เพราะว่าเธอนั้นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีสไตล์ของแฟชั่นน่ะมี taste ดีเช่นเดียวกัน แล้วก็อย่างงานที่ผ่านมาแอดวานได้เห็นรูปเธอเนาะจากบราซาไอ Charity Award นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เธอใส่ชุดราตรีดูอลังการ แต่ว่าเหมาะกับตัวเธอมากเลย คือมันเป็นชุดราตรีแบบทองๆเลยนะคะ ปักตาแตกเส้นเงินเส้นทอง เส้นทองแบบเขาชอบเขาบอกว่าชุดนั้นน่ะที่คุณจิวจิงอี้ใส่เนาะประดับด้วยทองแบบ ยี่สิบสี่เค นะคะ เยอะมากเลย แล้วก็เรียกได้ว่าเธอก็เป็นอีกหนึ่งสาวงามที่แบบมีมาตรฐานความงามให้กับวงการบันเทิงจีนสำหรับสำหรับนักแสดงเนาะ ถ้าเกิดจะหน้าตาเข้ามาในวงการบันเทิงเนี่ยบล็อกหน้านะคะของคุณจีจิงวี่ก็เป็นบล็อกหน้าของสาวสวยจีนด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ ทีนี้เขาก็เลยเดากันว่าเนาะจะมาเป็นดาวเด่นบนพรมแดงของงานเทนเซ็นด้วยนะคะ ด้วยหรือเปล่า แต่คิดว่าเธอก็เตรียมตัวเต็มที่ แล้วก็มีคนคาดเดาว่าชุดของเธอจะต้องมีความระยิบระยับนะคะ เหมือนกับกาเล็กซี่มาเลยนะคะ เพราะว่าเธอชอบแนวนี้เพื่อนๆสังเกต เวลาที่เธอไปเดินพรมแดงหรือว่าออกงานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เตรียมตัว พวกเราคนดูทำอะไร พวกเราน่าจะต้องเตรียมไอ้นั่นเหมือนกันนะ อืม ก็เตรียมตัว พวกเราเตรียมป๊อปคอร์นเอาไว้นะคะ แล้วก็ดู <laughs> ดูแบบเออดาราที่พวกเราชื่นชอบเขาเดินพรมแดงกันนะคะ ใครเดินคนแรกใครเดินปิดท้ายนะคะ แล้วก็ใครมีมีม ใครน่ารักเดินเรื่องอะไรกันบ้าง แล้วก็ที่สำคัญก็คือรอดูวิดีโอจากทุกๆองศานะคะ ว่ามีปฏิสัมพันธ์ระหว่างแบบดาราคู่ขวัญของพวกเราบ้างหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจูจิงวี่เองเนาะนักข่าวก็บอกว่าเธอก็มีความรู้สึกตื้นตันใจมากที่สนามบินนะคะ แล้วก็เธอเตรียมตัวมาดีนะใส่ชุดแบบสีไอ้ brown แบบ coffee นะคะ coffee brown ซึ่งกำลังนิยมมากคลาสสิกนะคะ สีนี้มาแล้วก็ตัวเล็กตัวน้อยมากเลยนะคะ นุ่งยีนธรรมดาแต่เธอก็ดูน่ารักมากๆค่ะ แล้วก็มีแฟนๆนะคะในประเทศจีนซึ่งเป็นแฟนของคุณจีจิงวี่ไปรอต้อนรับอย่างล้นหลามเลยนะคะ ก็แน่นอนว่าคะแนนโหวตของเธอล้นหลามที่สุด จนก็แน่นอนก็เป็นประเด็นอีกนะคะ <laughs> แน่นอนหลายอย่างเลยนะคะ ทุกคนก็สงสัยว่าโอ้โห สงสัยต้องแบบสุดๆ แต่มันก็ไม่ได้ผิดกติกาอะไรไงเพื่อนๆ เพราะว่าเอ่อทางด้านของแฟนๆของคุณจูจิงอี้เขาก็ทำตามกติกาทุกอย่างนะคะ จะต้องเป็นสมาชิกแบบไปกี่ปีกี่ปีนะคะ ต้อง วี วี ไอ พี อะไรขนาดไหนโหวตได้ห้าเสียงหรือกี่เสียงก็ว่าไป พวกเขาก็ทำตามกฎนั่นเองค่ะเอาละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เรียกได้ว่าเสน่ห์ของคุณจูจิงอี้นานนะคะ ก็มองข้ามไม่ได้ เดี๋ยวเรารอดูแล้วกันว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่จะถึงนี้นะคะ เดือนธันวาคมเนี่ย คุณจูจิงอี้นั้นจะใส่ชุดอะไร แล้วก็น่าจะมีไม่ต่ำกว่า สาม ชุดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอดูแล้วก็ผลงานที่เธอสร้างชื่อนะให้กับทางด้านของ Tencent Video ซึ่ง on air ด้วยนะคะ ก็มี The Flower Order เรื่องนั้นก็แสดงกับคุณหลิวเฉียวี่ด้วยนะคะ ก็ on air ที่แพลตฟอร์มนี้ด้วยเช่นเดียวกัน Tencent Video แล้วก็มี Come to Battle นะคะ เรื่องนั้นก็ on air ที่ Tencent Video ด้วยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมี moment ที่ได้เดินนะคะ กับพ่อหล่อเทพของแอดวานหรือเปล่าเนาะหลิวเฉียวี่นะคะ <laughs> ไม่แน่ไม่แน่ค่ะ เดี๋ยวเรารอดูเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยให้ผ่านพ้นนะคะ เรื่องราวกับทางบริษัทนะ บริษัท ตอนนี้ไม่มีใครใช้คำว่าอดีตนะเพื่อนๆนักข่าวนักข่าวทางจีนก็ไม่ได้ใช้คำว่าอดีตต้นสังกัดนะคะ เขาก็ยังเรียกบริษัทเป็นชื่อเลย เรียกว่าซือปามีเดียนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บข่าวอื่นๆกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ